เข้ามา ลูกนี้ จุกขึ้นมาแล้วตีโดนติดด้วยครับผมโอ้โห เอาครับตามอยู่สี่แต้มนะครับ เอาครับลองมาดูครับโอ้ลุ้นจริงๆนะครับผมนะ เอาครับหมวดหมอเข้าวงมาครับ ลูกนี้จุกขึ้นมาแล้วตีโอ้โห ยี่สิบห้าต่อสิบแปดทุกคน โอ้โห เหลือจะเชื่อทุกคนนะ เอาครับในสถานที่สี่ครับระยะที่หนึ่ง ยกขึ้นมาปังแล้วเราน้องกระแตกดลูกล่างไปอีกฮะ ตามอยู่กี่แต้มครับเนี่ยเจ็ดแต้ม โอ้โห เอาครับลองดูครับลูกนี้ หมดหมอทำไงครับเข้าวงมา โอ้โหโดนน้ำเฉยแล้วกันไป ในระยะที่สองของทางสถานีที่สี่ฮะ เข้าวงมา ลูกนี้ จุกขึ้นมาแล้วตีโดนติดด้วยครับผมโอ้โห ไปกันใหญ่กันแล้วครับอย่างนี้ โอ้โหตึงสามสิบต่อสิบแปด อันนี้ถ้าเป็นมวยก็คือ โอ้โหสิบต่อหนึ่งนี่ยับเลยนะครับผมนะ โอ้โหกันเตะครับเข้าวงมาในระยะที่สอง ของสถานีที่สี่ฮะ จุกขึ้นมาแล้วตีโดนเหมือนกันครับผมได้สามแต้มในสนามครับผมใบนี้ โอ้โห ปัง ดูฮะ ยี่สิบเอ็ดต่อสามสิบ เอาครับ หมดหมอนี่มาแม่นช่วงหลังนะครับผมมาเข้าข้อตอนหลังนี่ เอาครับเข้ามุมครับ ลูกนี้ครับหมดหมอ จะตีโดนหรือเปล่าครับลูกนี้เข้ามุมมา นี่จุกขึ้นมาแล้วตีโอ้โหเลยไปครับใบนี้ เอาครับเรามาดูน้องกันเตครับในระยะที่สามของสถานีที่สี่ จะตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่า เข้าวงมาลูกนี้ฮะ จุกขึ้นมาแล้วตีโอ้โหเลยไปอีกครับผมกันเต เกิดอะไรขึ้นกับน้องกันเตครับ โอ้โห นี่ยิ่งกว่าเรือเลยนะเรือรบล่มอีกนะครับผมนะ โอ้โหถ้าเดานี่ก็คือเดาผิดนะครับนะ เหลือจะเชื่อทุกคน น้องกระเตมาฟอร์มนี้นี่ผิดฟอร์มเยอะเลยฮะ เอาครับเรามาดูครับ หมวดหมอครับเข้าวงมา ลูกนี้ จุกขึ้น มาแล้วตีเอาผิดไปครับผมใบนี้ เอาครับเรามาดูครับกันเตลูกนี้เข้าวงมา ลูกนี้กันเต จุกขึ้นมาแล้วตีโดนสกิดเอาครับลูกนี้น่าจะได้สามได้ได้หนึ่งแต้มครับผม